ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับใครที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับเข้าไปดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะทำการแจกเพชรแบบฟรีๆเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อยากได้ในส่วนของแบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มาแจกของแบบฟรีๆด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับเนาะในส่วนของเพชรนะครับก็1สัปดาห์มีแจก1ครั้งแน่นอน 100% นะครับทุกคนและวันนี้ก็มาถึงนะครับเนาะวันนี้พี่จะมาแจกเพชรนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีหลายรางวัลแน่นอนนะครับเนาะสำหรับเรื่องเพชรนะครับเราก็จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าน่าเล่นจัดๆนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทุกคนห้ามพลาดละกันนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะมีแต่กิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็มีแต่กิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับและการแจกเพชรของพี่นะครับก็คือจะอยู่ในคลิปเลยนะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรไงนะครับพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับรู้แค่ว่าจะมีบัตร Garena อยู่ในคลิปแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าดูให้ดีๆแล้วกันนะครับว่าพี่จะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงได้นะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปแจกบัตร Garena นะครับเรามารีวิวกิจกรรมตัวใหม่กันก่อนดีกว่านะครับก็คือสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรม hyperbook ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับกิจกรรม hyperbook ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรน่าเล่นนะครับทุกคนเพราะว่าเราปลดนะครับเนาะในส่วนของ hyperbook นะครับแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าในการสุ่มนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าราคาโคตรจะถูกนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า hyperbook ครั้งนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin ปืน AK นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนั่งบัลลังก์ลงไปเวลากระโดดร่มนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของเคี้ยวนะครับเนาะแล้วก็ สเก็ตบอร์ดแล้วก็ท่าทางนะครับเนาะท่าทางก็โคตรจะเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคนและ skin ปืน AK นะครับเนาะก็บวกอัตรามา2แล้วก็เจาะเกราะ1นะครับเนาะแล้วก็ลดความเร็วในการ reload นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรดีเลยนะครับเนาะรัวนะครับเนาะแล้วก็เจาะเกราะนะครับแล้วไป combo กับ skill ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าโคตรจะโกงนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะและถ้าคนไหนอยากปลดนะครับเนาะเติมแค่1เพชรนะครับก็สามารถปลดได้แล้วนะครับพี่ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะเติมให้แน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรนะครับไปปลด Hyperbook นะครับพี่ก็จะเติมให้แน่นอน 1000% นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราสามารถไปปลดได้เลยนะครับเนาะเราเติม1เพชรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มาปลดล็อกอยู่ที่ Hyperbook ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ได้สเก็ตบอร์ดมาแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็คือ skin ระเบิดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืน AK นะครับที่แบบว่าบวกอัตรามา2นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเคียวด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางต่างๆ มากมายนะครับแล้วก็มีท่านั่งบัลลังก์ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัลลังก์นะครับที่แบบว่าเรากระโดดล้มลงไปนะครับเนาะแล้วเราก็ขี่ลงไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและการปลดนะครับเนาะก็ต้องใช้โทเค็นนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโทเค็นนะครับเราก็สามารถไปสุ่มได้นะครับเนาะก็ไม่ได้แพงเลยนะครับโทเค็นก็โคตรจะถูกเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะส่วนโทเค็นก็จะมีเป็นกล่องให้เราสุ่มนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโทเค็นนะครับเนาะก็จะมีเป็นกล่องนะครับที่แบบว่าเราสามารถไปสุ่มได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็1กล่องอยู่ที่50เพชรเท่านั้นนะครับเนาะราคาก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถสุ่มได้นะครับมีตั้งแต่1โทเค็นจนถึง10โทเค็นเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะจะจัดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะก็คือหาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ Free Fire นะครับก็ได้อัปเดต Hyperbook มาตัวใหม่แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมโทเค็นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะมีโทเค็นให้สุ่มนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องให้สุ่มมี Hyperbook ให้ปลดนะครับเนาะก็ สามารถนะครับเนาะไปปลดได้เติมปลดได้เลยนะครับแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเราก็สามารถปลดได้แล้วนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับเนาะพูดถึงคนไม่มีเพชรกันบ้างนะครับก็คือถ้าไม่มีเพชรวันนี้พี่มีแจกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่มีแจกแบบฟรีๆนะครับถึง5รางวัลนะครับทุกคนรางวัลละ200 บาทนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าตีเป็นเพชรนะครับเนาะก็ประมาณนะครับเนาะ700 กว่าเพชรเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบัตร Garena นะครับพี่จะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะรางวัลละ700 กว่าเพชรนะครับถ้าคนไหนได้ก็รับไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเอาไปให้เลยนะครับคนละ700 กว่าเพชรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นเลขบัตร Garena นะครับเนาะใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ขึ้นบัตร Garena ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนใดนะครับที่แบบว่าเอาไปใส่แล้วได้นะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับไปปลดนะครับในส่วนของ Hyperbook แล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่เติมให้ปลด Hyperbook แล้วกันนะครับหรือว่าอยากเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้กิจกรรมก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าสามารถเล่นได้นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือตอนนี้พี่ขึ้นให้แล้วนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรหัสบัตร Garena นะครับเนาะรางวัลนะครับเนาะก็คือ700 กว่าเพชรนะครับและ5รางวัลเลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกแบบนี้อีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย